นี่คือกะหรี่ปั๊บหมูสับกิมจิชีสเวอร์ชั่นตั้งใจห่อแต่แป้งไม่เข้าใจ ครั้งแรกในชีวิตกับการห่อกะหรี่ปั๊บบอกเลยว่าเบี้ยวสุดๆ แต่รสชาติคือไม่เบี้ยวเลย หมูกิมจิผัดฉ่ำๆเจอชีสเยิ้มๆคือฟินมาก เริ่มจากทำไส้ก่อนเลย เอากระเทียมผัดกับน้ำมันให้หอม ใส่หมูสับลงไป ผัดให้สุกตามด้วยกิมจิปรุงรสตามชอบ เคล็ดลับคือต้องผัดให้แห้งหน่อย จะได้ไม่เยิ้มเวลาเอาไปห่อ ผัดเสร็จแล้วพักให้เย็นสนิทก่อน ต่อไปมาทำแป้งชั้นนอก ใช้แป้งสาลี น้ำตาลทรายขาว เกลือ น้ำมันรำข้าว แล้วก็น้ำเย็นจัด นวดให้เข้ากันพอไม่ต้องนวดนาน แบ่งแป้งเป็น สิบสอง ก้อน ก้อนละประมาณ สี่สิบ กรัม แล้วพักไว้ สามสิบ นาที จากนั้นมาทำแป้งชั้นใน ใช้แป้งสาลีกับน้ำมันนวดให้เข้ากันแล้วแบ่งเป็น สิบสอง ก้อน ก้อนละประมาณ ยี่สิบ กรัม พักแป้งไว้เหมือนกัน สามสิบ นาที พอแป้งทั้งสองส่วนพร้อมแล้ว ให้นำแป้งชั้นนอกมาห่อกับแป้งชั้นในให้มิด ปั้นเป็นก้อน แล้วพักไว้อีก สามสิบ นาที จากนั้นนำมารีดให้แบน ม้วน แล้วก็ทำซ้ำอีกหนึ่งรอบ เสร็จแล้วแบ่งครึ่ง พักแป้งอีก สิบ นาที ถึงขั้นตอนสุดท้าย รีดแป้งให้แบน ห่อไส้หมูกิมจิที่เตรียมไว้แล้วใส่ชีส วันนี้เราใช้เป็นตัวโฟร์ชีสเลย ห่อให้สวยแบบในคลิปเลย ทอดในน้ำมันที่ร้อนจนสีสวย หรือใครไม่อยากใช้น้ำมันเยอะเอาเข้าเตาอบก็ได้ แค่นี้ก็ได้กะหรี่ปั๊บหมูสับกิมจิชีสไส้แน่นๆ หอมอร่อยพร้อมกินแล้ว